ถ้าจะได้ประมาณยี่สักประมาณ 20ราวก็คือจะซักผ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไร
เล่นจนกว่าจะครบ 24 ราวอะ
เพราะว่าแค่20
โอเค
ตลกบ้าอะไรขำมุกตัวเอง
<chuckles> ไม่มันแมปแรกอะ
คือ คือคนเล่นเส้นตื้นไง
เออ
ประเด็นอะ
คือ map แรกเขา ไอเขา
โอ้โห
setting ผิดเขาเปิด overtime ไปด้วยแม่งก็เลย run ไปเกือบ30
อืม
กับตาสองเปิด
overtime overtime นี่เหมือน Overwatch ไหม
โอเคฮะ อาจจะใกล้เคียง
พี่มันก็คล้ายๆกัน What กับ Time ก็ได้อยู่
แต่ว่ามันไม่ได้เร่งเวลาแบบบึ้มบั้มเหมือน
ด็อก
Overwatch นะ ทำไมใกล้จัง
อืม
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
หมอ
แล้วยังไงอะ
อืมใกล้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 
เราด็อกด็อกก็พอ ด็อกเตอร์ก็เท่านั้นแหละ
อยู่ข้างบนแน่เลย
มีนะ มีนี่
อืม
เจ็บคอ
มาแล้วแบบระยะประชิด
อุ๊ย
กูหามุมกูหามุมก่อน กูหามุมก่อน
ข้างล่างใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอ้โบชิล
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โบชิลเลยโบชิลเลยโบเกิดข้างบนโบชิลเลย
อยู่ข้างล่างตามพี่มาแล้วหนึ่ง step
โอเค
ไม่โดนหรอกไอ้น้องจะมาช็อตพี่อ่ะ3 ปียังเร็วไป
เอานะ
10 ปีอะ
ก็วนไปก่อนหนึ่งทีเอ้ยเขาตียัดไม้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเค
โอเค
ดังอึกอัก
อ๋อเจ็บเจ็บ พี่แท
เอา เวรกรรม <laughs> มีคนปั่นตรงนี้ด้วย
พี่
โอ้สวยงามสวยงาม
อายา ยาก
อืม <laughs> ลงมาหาพักใจต่อ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
กลับมาที่เดิมได้ไหมผมมีสตาร์ทตู้กับอันเนี้ย
มีตรงไหนตู้ไหน
ตู้ที่ลงมาเมื่อกี้เลย
ไปแล้วไปแล้วหายไปแล้ว มันมีไอ้นั่นด้วยนะหัวหมา
โอเค
หัวหมาหรือจะสู้หูหมี
มาแล้วมาอีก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 แล้ว
หัวหมีจะซื้อหัวหมู
หูหมูหรือจะสู้หัวหนู
อืมก็ไปอีก1,000 แต้มครับผม
แปลก
ได้หนึ่งได้หนึ่งแป้งได้หนึ่ง
มาที่เดิมได้ฮะมาที่เดิมได้
ๆได้หนึ่งกลุ่มได้หนึ่งยิ้ม
เครื่อง ได้หนึ่งแป้ง
สวยงาม
สวยสวยโบอะสวย
โอเค โอเค
โอเค
อุ้ยไม่เหมือนที่คุยหลุดแล้วทำไมถึงไม่บอกกัน
เอ้าเสียงมันยังตามมาอยู่เลยไม่รู้ว่าหลุด
หลอนไปเอง
โอ้โหแล้วมาที่เดิมด้วยเดี๋ยวผมบังไว้ให้ผมบังไว้
ใช่ คุณพักใจนะ
ตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหนว่ามาเลยตู้ไหน
ตู
โดนตีอ้ยู่ยังจะตู้ไหนอีกเหรอพี่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เขาเจ็บกันเพราะพี่เขาเจ็บกันเพราะพี
เออ พัก่ใจเข้าใจไหมพักใจ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไหวนะแบบนี้นะ
น้องจุกไม่ได้หรอกนะพี่
หลุดยังน่ะ
ยังเสียไม้อยู่จะสู้เสียเงิน
ฮะ <laughs> โอเคสวยสวยสวย
โอ้ยดีบ้านลั่น
ถือว่า
1,000ค่ะ
สองเครื่องยังไม่ได้แขวนใครถือว่าสวยสวย
เนี่ยมันจะตอนนี้แหละ
เอออีก1,000นะโบจะตายแล้วช่วยโบด้วย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
พักใจอย่าดิ้นดิ
โอ้โหโอ้โห
เข็ม มันลงไม่ตรง
ช่วยโบด้วย
โบอยู่ไหนโบอยู่ไหน
เอออยู่นี่
อยู่นี่ไง
อยู่นี่คืออยู่ไหนวะ
<laughs> ล้มแล้วเนี่ย
เราต้องไปช่วยสาวแล้ววะ
พี่แทนเลย
เราต้องไปช่วยสาววะ
โอเค
พี่แทนแล้ว
อ้าวอยู่นั่น
อยู่ข้างล่างไอเวน
เอามาดูเอ้ยพักใจ วิ่งขึ้นบนมา
วิ่ง มันอันติแสนโวลต์โอเคพักใจลากไปสวยงามครับ
หาผมมาหาผม
สวยสวยพี่แทนสวยสวย
ไง พี่มาช่วยโบแบบ
เอามัน
และพี่ก็อ้าวพี่ต้องสะบัดหลุด
อยู่ผมอยู่กับผม
พี่
พี่ต้องสะบัดหลุด
พี่ พี่
พี่ทำอะไรไม่ได้พี่ต้องสะบัด
ทำไมพี่มา สะบัดตรงหน้าน้อง
สะบัดตรงหน้า
เออผมว่าด็อกเตอร์ตัวนี้ป่วย
ไปสะบัดที่อื่น
เฮ้ยป่วยเลยเหรอ
ป่วยอยู่ยัดไม้เลยอ่ะ
มันไม่ไปหาหมอเหรอ
ไม่พังไม้ด้วย
เอาไปน้อง
ถ้าไม่พังไม้ก็ทั้งวันโอเค
เอ้ยเครื่องอยู่ไหนวะ
วิ่งอะไรเนี่ยมานี่
ไม่ต้องฮิวป่วยไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวโดนยัดเข็มโดนยัด
อะไร
บอส
เข็มชอบชอบ
โดนยัดเข็ม
ซึ่ง
เครื่องอยู่ไหน
ข้างบนพี่
ข้างล่างเราปั่นหมดแล้วเหรอ
หลุดแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยหลุดจริงหรือเปล่า
หลุดจริงฮะ
ไอ้นี่มันชอบโยนนะเราเชื่อใจมากไม่ได้
หลุดจริงอ้าวเดี๋ยว นี่ไง
อุ้ย
พี่ขึ้นมาปั่นข้างบนเครื่องเดิมเลยโบ 80%
ขอบใจใช่ถูกต้อง
น่าจะเครื่องบนแล้วแหละมั้งเครื่องล่างแบบหนักไปสองเครื่องแล้ว
โอเคพี่ปั่นระเบิดโอเคไล่พี่ไล่พี่
ได้ยินเสียง
สวยพี่
ไล่พี่ไล่พี่
80% ของน้องหาย
ตายว่าไปกับตา
มันยังไงมันยังงงๆอยู่ มันช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์
เอานะเอาเอา
อุ้ย
ตกใจ
โอ้โหถ้าน้องชาร์จแบบนี้ได้ทั้งวันนะบอกเลยได้ทั้งวัน
ผมมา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 หาตู้หาตู้หาตู้
ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
อ่า
เดี๋ยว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 มันมา
ตู้ไหนตู้ไหน
<laughs> หาไม่เจอ
ตู้ไหน
ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวันตัวนี้ทั้งวัน
ตู้ด้านล่างเลยตู้ด้านล่างเลย
ทั้งวันนะ
หนึ่งสองสาม
แห่แวบ
สตันไม่โดน
สวยงามสวยงาม
สวยสวย
แค่เดียว
ไม่มีตายยากด้วยประเด็น
สวย
ตายยากเขาไม่ใช้กัน พี่ใส่สุดพี่ใส่สุดพี่ใส่สุดพี่ไม่ลุกพี่ไม่ลุก
โอเคฮะ
พี่ไม่ลุก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยมันยังวนอยู่กับพี่อยู่เลยวะอ้าวไปไหนแล้ววะ
ไปก่อนอีกไหม
ไม้หมดแมปนะทุกคนตอนนี้จุกลำบากแล้ว
ไม่ไม่ไม่กำลังสองแน่
ไอ้ข้างล่างอ่ะ killer ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
ข้างล่างยังเหลือข้างล่างยังเหลือ
killer ยังไม่ได้พังไม้เลยสักไม้อ่ะตอนโบบา
โอเคมาเจอกูเฉย
เฮ้ย
หลุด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 
มาเจอกูเฉยเอ้า
พี่แทน เจอพี่ก็ว่าเลย
ก็มันวิ่งสวนพี่ไปเมื่อกี้อ่ะ พี่จะ
ไม่
โหเป็นผัก
ตามไปวะ
เห็น
เลยเป็นผักเลยตอนเนี้ย
พี่จะตามไปวะ พี่จะ support
หนึ่งทีไปดิ
พี่จะ support
แสดงว่าเขาคนนี้มันเขาไม่สมพงษ์กับปอยวะไม่เจอเลย
จุกยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เจอกันเลยเหรอ่ะ โบอยู่ไหนโบอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
กูลงมาข้างล่างมันขึ้นไปข้างบน <laughs> ป๋วยปั่นไปชิวๆ
60 60
Killer หลง killer หลงแล้วหลงเลย ตาเป็นรูปหัวใจ
โอเค
แงบแงบอยู่ที่ประตูได้70แล้ว70แล้ว
เงียบเงียบ
ไอเหยียบอะไรตรงนู้น <chuckles>
พี่ เตะฟักทอง มาแล้วป๋วย
มา
พี่เตะอีกอันนึงพี่เตะอีกอันนึงพี่หนืดพี่หนืดมันไม่ไล่พี่ว่ะมันกลัวพี่แล้วป๋วย
ถึงไม่รอเล่น <chuckles> พี่มันไล่ป่วย
ป๋วยต้องจัดการมัน 90% 90%
โอเคฮะรอหน้าประตูเลย
พี่ใส่สูตรพี่ใส่สูตร
ใส่สุดใส่สุด
ป๋วยมาประตูเมื่อกี้ได้นะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่
พี่แทนนี่ฮะเทสโนวันให้หน่อย
เอา อยู่กับป่วยอยู่กับป่วยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เทสโนวัน โบเห็นพี่สายหน้าปะ
ทำไมอ่ะพี่เห็นดิ
ไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วมามา
เห็นปะ
เนี่ย
มามา
เสร็จแล้ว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 ประมาณอีกนิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ประตูเดิมประตูเดิมประตูเดิม มันเสร็จยังไงวะอีกนิดนึง
เห็นไหมแค่ผม แค่นี้แค่นี้ easy
โอ้ออกก็ได้ <chuckles> โอ้
อุ้ยโอ้โหโนวัน
โอเค
วัน
โอเค
อุ้ยโอเคออกได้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 
โอเค กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วดีนะเมื่อกี้ไม่เทส
พี่น่าจะไป
ดีนะไม่เทส
รับหน่อยอ่ะ
<laughs> โอ้โหเป็นไง ดูก็รู้ว่าใครเป็นคนแบกนะทุกคนนะ
ก็คือพักใจนั่นเองนะฮะผม เห็นไหมโอ้แต้มเยอะสุดแต้มเยอะสุด
ของจริง
สภาพสภาพ
แต้มเยอะสุดเขาไม่นับนะเขานับคนที่สอง
โอ้โห
ของจริง
โอ้โหฆาตกรมี2 perk